อันนี้ก็เข้ามาใน Walking Street ที่พัทยานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ให้ดูกันไปนะคะว่าคนเยอะแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ในเดือน November นะคะ หรือว่าพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ พอดีไม่มีเวลาลงนะคะ เพิ่งมีเวลาลง <laughs> เอามาลงให้ดูนะคะ ถ้าใครอยากไปเที่ยว ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ตำรวจนะคะ ตำรวจนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าใครมีปัญหาตีกันหรือว่าอะไรก็มาหาได้ค่ะ เขาจะมีตำรวจ ท่องเที่ยวนะคะ police tourist นะคะ ที่ช่วยเหลือนะคะ ประชาชนหรือว่าชาวต่างชาตินั่นเอง ถ้ามีปัญหาใน Walking Street นะคะ ให้เดินชมวิว ดูวิวไปเรื่อยๆนะคะ อือหือ หลายร้านใหม่มากเลยค่ะ ก็คือไม่รู้จักชื่อเลยค่ะ เดินเข้ามานะคะ ปีที่แล้วเหมือนกันไม่ได้แบบว่า pay attention หรือว่า <laughs> ตั้งใจดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนอะ ชื่อรวยก็มีนะคะ rich <laughs> มีหลายคนค่ะ โอ้ คนเยอะมากเลย ที่นี่จะมีที่ต่อผมนะคะ คนเยอะมาก อือฮึ คนมาต่อผมนะคะ เป็นแบบว่าสไตล์อเมริกันแอฟริกันนะคะ อือฮึ แล้วก็มี อู้ แอนเจลอะไรนะคะ เยอะแยะมากเลย ตอนนี้บาร์นะคะ ผับบาร์ที่เขาเปิดใหม่นะคะ ที่เขา remodel ใหม่นะคะ แล้วก็จะมี เนี่ยบอกน้องชายผัวว่าเดินเข้าไปตรงนี้เลย เขาจะร้องกรี๊ดกราดกรี๊ดกราด เธอแบบว่า handsome man อะไร chocolate man อะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> เขาจะบอกว่า I love you long time chocolate man นะคะ <laughs> หัวเราะค่ะ น้องชายหัวเราะนะคะ เล่าให้เขาฟังแล้วก็เดินเดินไปค่ะ พอดีเราจะไปนะคะ เราจะไปดื่มที่ไอซ์บาร์กันค่ะ ที่มีปีบาร์หนาวนะคะ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ นี่คือ The Ice Bar ค่ะ นี่คือเราจะเข้าไปตรงนี้แหละนะคะ คือตัวนี้นะคะ เขาทำค็อกเทลได้อร่อยมาก จะบอกให้ว่าที่นี้นะคะ ถ้าใครไปห้ามพลาดนะคะ ต้องไปลองดื่มดูนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะให้เราใส่นะคะ เสื้อกันหนาวนะคะ เพราะว่าข้างในบาร์มันจะหนาวมาก คือเป็นบาร์น้ำแข็งนะคะ ข้างในจะหนาวมาก แล้วก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวไว้ค่ะ แล้วก็ เราก็จะรอคิวกันนะคะ รอคิวเข้าไปกันนะคะ
Oh, so cold. It is so cold. ทางไหนนะคะ ขอโทษนะคะ
About to go in there and turn up.
โอ้ย so cold in Thailand. So cold.
อ้าวค่ะได้เวลาแล้วค่ะตอนนี้ก็ถึงคิวเราแล้วนะคะเข้าไปกันเลยค่ะ เข้าไปกันเลยค่ะเจอพี่หมีนะคะ Say hello พี่หมีเราไม่ได้มานานมากไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วเกือบ10 ปีแล้วมั้งที่เราไม่ได้เข้ามา คิดว่าน่าจะ 8 ถึง 10 ปีนะคะที่ไม่ได้เข้ามาตรงนี้นะคะก็คือที่นี่นะคะเป็น my favorite place นะคะหรือว่าที่เราชอบมาดื่มนะคะเพราะว่าค็อกเทลที่นี่อร่อยมากบอกแล้วบอกต่อนะคะถ้าใครจะมาชิมนะคะข้างในอันบาร์หนาวนี่ส่วนมากเราก็จะกินช็อตกันนะคะก็คือแล้วแต่เลยว่าใครจะกินช็อตอะไรบ้างชอบช็อตไหนนะคะแล้วก็จะมีอะฮะ แล้วเขาก็จะมีหลายอย่างค่ะทุกอย่างนั่นแหละค่ะอือฮึก็คือเราเลี้ยงดื่มพนักงานด้วยนะคะแล้วก็ทุกเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็เลย Ring a bell Ring a bell นะคะ <chuckles> อาสนุกสนานนะเพื่อนชอบมากนะคะก็ happy นะคะทุกคนดื่มนะคะตอนนี้ทุกคนก็ดื่มกันไปเลยค่ะน้องชายผัวก็หวดหัวฉันเลยค่ะ ดื่มนายน่ะค่ะ เออตกใส่หัวฉันหมดเลยค่ะหอมไปกันทั้งคืนเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาถึง808กันนะคะอู้นงนั้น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  ที่เราชอบมานะคะนี่ก็คือเพื่อนนะคะ เพื่อนสาวนะคะนางพาแฟนมาด้วยนะคะปีนี้นะคะ เออสนุกสนานกันใหญ่ นางบอกว่า ไม่เคยมาที่ไหนแบบว่าสนุกแบบนี้เลยนางชอบมากนะคะตรงนี้ก็ให้เพื่อนเรานะคะจองโต๊ะไว้แล้วนะคะจองโต๊ะไว้แล้วเพื่อว่าจะมาปาร์ตี้วันเกิดย้อนหลังให้น้องชายนะคะน้องชายสามีนะคะ ที่808พัทยานะคะตอนนี้เราก็สั่งมานะคะสั่งวอดก้ามา3ขวดนะคะเขาก็จะมีโปรโมชันนะคะจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ก็เกือบ5,000นี่แหละค่ะอือฮึ น่าจะประมาณนี้นะคะใครไปประจำก็ บอกมาว่าเท่าไหร่จำไม่ได้แต่ไม่รวมมิกเซอร์นะคะหลายอย่างอยู่แพงอยู่ราคาขึ้นเยอะเลยค่ะราคาแต่ก่อนถูกกว่านี้ตอนนี้อะไรก็แพงเนาะดื่มกันค่ะดื่มกันชนแก้วค่ะชนแก้ว สนุกสนานค่ะ นี่แฟนนางนะคะ แฟนเพื่อนสาว เพื่อนสาวพาแฟนมาด้วยงวดนี้นะคะ โอ้ my god นะ มีค็อกเทล มีแชมเปญนะคะ มีแชมเปญด้วยนะคะงวดนี้ พอดีน้อง ย้อนหลังวันเกิดน้องชายสามีนะคะเปิดแชมเปญค่ะ เปิดแชมเปญ เปิดไม่ได้ <laughs> หลายรอบแล้ว โดนหัวใครก็ไม่รู้เด้อ ระวังเด้อ ระวังนะคะ <laughs> ไม่ออกค่ะ ไม่ออก <laughs> หมุนค่ะ หมุน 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 มันจะออกไหมเนี่ย จะได้กินไหมเนาะ จะโดนหัวใคร อ้าว ออกแล้วค่ะ โดนหัวใครก็ซวยไปนะคะ <laughs> อย่าเดินมาบอกนะคะว่าแชมเปญเธอโดนหัวฉัน <laughs> หัวเราะสนุกสนานค่ะ โอเคค่ะ นี่ก็คืองานปาร์ตี้ปาร์ตี้ของพวกเรานะคะ ไปทุกปีก็ต้องมีความสุขสนุกสนานนะคะ ทั้งปีเราทำงานเหนื่อยนะคะ เราก็จะไปผ่อนคลายประมาณนี้แหละค่ะ กับสามีกับครอบครัวนะคะ ส่วนมากเพื่อนจะไปเยอะกว่านี้นะคะ แต่ปีนี้เพื่อนไปทำงานที่ต่างประเทศเขาก็คือไม่ได้มาพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวรอดูปีหน้านะคะ อาจจะไปเยอะกว่านี้ค่ะ เพื่อนพร้อมมาก พร้อมตั้งแต่ปีที่แล้ว ยังไม่ไปก็มีค่ะ แต่ปีหน้าเนี่ยอาจจะเยอะค่ะ คนอาจจะไปเยอะ อาจจะสนุกสนานมากกว่านี้นะคะ นี่ว่าสนุกแล้วนะคะ ยังไม่จบนะคะ เพื่อนรอเพื่อนมาอีกนะคะ ปีหน้าแบบว่าจะสุดยอดกว่านี้ค่ะ จะเยอะกว่านี้นะคะ คนแชมเปญ แชมเปญ ชนแชมเปญกันค่ะ หนุกหนานหนุกหนานด้วยแชมเปญค่ะ กินแชมเปญแล้วก็จะไปต่อเลยนะคะ ไปต่อเลยนะคะ ไปต่อที่เฟกเลยนะคะเสร็จแล้วเราไปต่อที่เฟกนะคะเต้นเต้นเต้นไปค่ะ เต้นไปค่ะ ทั้งสามีทั้งเพื่อนผัวทั้งผัว ฮะอ้ายคอยก็เต้นเป็นนะคุณน้อยอ้ายคอยเสื้อขาวนะคะอู้ไปน้ำเขาเป็นปัก ไปกับเขาได้หมดทุกท่าทุกทางพุ่นน่ะซ้อมไว้แล้วเพิ่นใส่เสื้อจอแดนพร้อมเด้อสิว่าบ่บอกเพิ่น <laughs> น้องสาวซื้อไปฝาก <laughs> คักหลายนะคะคักหลายสเต็ปนี่คือได้มากได้กับเขามาก ไปกับเขาได้ไงก็ไม่รู้นะคะ คือแบบว่าสงสัยทิปซี่ทิปซี่แล้วนะคะ หล่อนก็ไปกับเขาเลยค่ะพาเต้นแบบว่าสเต็ปก็ได้กับเขานะคะ โยกซ้ายโยกขวาไปเลยนะคะ <laughs> Turn left turn right หล่อนก็ได้หมดเลยนะคะ โอ้สนุกสนานเฮฮาค่ะ ย่องอ้ายขอยย่องย่องวางย่องวาง <laughs> มันเฮาก็สิว่าย่องวางเด้เนาะพี่น้องเนาะอ้าวจัดไปค่ะเต็มที่เลยค่ะอ้ายจัดไปปีละเทื่อน้องเมื่อ <laughs> ค่ะจัดค่ะคุณสามีนะคะ กับน้องผัวค่ะไปเลยค่ะหมุนไปเลยค่ะอ้าว ดีนะไม่ล้มนะคะ คุณน้องชายค่ะ <laughs> สนุกสนานกันใหญ่คนยังไม่มาเยอะนะคะที่นี่ <laughs> ประมาณตี 3มั้งคะประมาณตี 3ตี 4แล้วคนจะเริ่มเยอะนะคะเพราะ <laughs> สนุกสนานมากนะคะวันนี้สุดยอดจริงๆค่ะ วันนี้ทุกคนสนุกสนานก็happy happy นะคะ